ตรงนี้ก็เป็นรอย พ่อใหญ่หรือว่าช้างนะครับ ที่ขึ้นลงมาเล่นน้ำนะครับ เดินตามรอยพ่อใหญ่มานะครับ ก็เจอรอยหมูนะครับ นี่ครับรอยหมู มา ดุดเล่นนะครับ หรือมาไถดินเล่นนะครับ หาอาหารนะครับ โอเคครับไปต่อนะครับ ตรงนี้นะครับแกจะเดินตามลำธารเข้าไป แล้วไปขึ้นข้างในนู่นครับ มี เดินไปนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า 3-4 ตัวนะครับ เพราะว่า ผมเห็นมีทั้งรอยเล็กนะครับ รอย ช้างออกยังไม่นานไม่ถึงยังไม่ถึง 5-6 เดือนเลยครับ รอยยังเท่าสองไม่ยังไม่เท่าสองฝ่ามือเลยครับ รอยเล็กมากครับ ไปกันต่อครับ รอยพ่อใหญ่เดินนะครับ เดินอยู่ตัวเดียวนะครับ เดินลงไป เล่นน้ำนะครับ มีรอยสมุนแกด้วยครับ เป็นรอยเก้งนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเป็นรอยเก้งนะครับ ที่เดินข้ามคลองไปนะครับ ตรงนี้ผมว่าแกน่าจะมาเล่นตอนฝนตกนะครับ โอเคครับไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยแกลง ข้าม คลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยนะครับแกเดินไกลมากครับ ผมเดินตามนะครับ รองเท้าขาดเลยนะครับ นะครับทางแกไปนะครับ โอเคครับ ไปต่อนะครับ
ตอนนี้ผมก็มาถึง ห้างเก่าเขานะครับจะเหมือนห้างก็ไม่ใช่นะครับเหมือนเขาทำที่พักนะครับ แต่อย่างดีนะครับอยู่บนปลวก ปลวกนี่ก็สูง เดอะ กางเต็นท์นะครับ กัน แล้วกางเต็นท์กัน น้ำหมอกน้ำค้างนะครับ วันนี้ก็ ดูฟังเสียงนกแล้วดูเงียบๆนะครับ เหมือน นกจะหายไปเยอะนะครับ เหลือแต่นกเขานะครับ ทุกทีนี่นกจะเยอะ เชือก วันนี้ก็ร้อนนะครับ เมื่อวานก็ร้อนวันนี้ก็ร้อนนะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับรู้สึกว่าฝนไม่ตกนี่ ดินนี่แห้งเลยนะครับ ไม่ค่อยมีไอ้นี่ครับไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ว่าผมเคยมาพักแล้วนะครับ แต่มันถ่ายไม่ได้เต็มที่นะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้เจออะไรนะครับก็ คอย ติดตามชมแล้วกันครับว่าจะเจออะไร หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวกินครับ หลังจากทำกับข้าวแล้วก็ รอสัตว์ออกมานะครับ บางทีก็ถ้าจะรอดูสัตว์นะครับ บางทีก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากครับ เพราะว่า สัตว์แต่ละที่หรือแต่ละตัว เขาไม่หากินที่เดิมนะครับ จะย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาย้ายไปเรื่อยๆเราก็ต้องลำบากตามนะครับ ไม่งั้นก็เราก็ต้องคอยดูนะครับ ว่าเขาไปที่ไหน หรือว่าเขาใกล้มาถึงเราหรือยังนะครับ อันนี้ก็
ต้นอะไรวะเนี่ย
ดูใบอ่อนๆสวยดีนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำกับข้าวนะครับ หุงข้าวก่อน วันนี้เมนูง่ายๆครับ ยำปลากระป๋อง หุงข้าวก่อนอันดับแรก ถ้าข้าวไม่สุกเราก็ไม่ได้กินนะครับ โอ้ย ไฟแรงครับ ขนไหม้เลยครับ เคียงไม้ดีนะครับ ผมจะไม่บอกหรอกครับว่าเป็นไม้อะไร มีดรู้สึกว่าไม่คมนะครับ คมหายหมดแล้วครับ เอาไปฟันดินนะครับ คมจะเสียหมดนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านเดี๋ยวผมต้องไปรับมีดใหม่ครับ โอ้ เมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงนกเขาเขียวนะครับฝูงนึงนะครับเป็นฝูงนะครับ ว่าจะไปถ่ายนะครับ ทำกับข้าวเสร็จว่าจะไปถ่ายเสียงเข้าบินเข้าป่าลึกไปแล้วครับ ตอนนี้ ต้องรอเขากลับมาใหม่นะครับ อร่อย อร่อยแต่ให้น้อยนะครับ โอ้เกือบแล้วครับเกือบแล้ว เกือบไม่ได้กินครับ โอ้ ลืมนะครับลืมเอาความเผ็ดนะครับ ใส่นี่เลยดีกว่า เวลาเราเข้าป่านะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าเราต้องเตรียม ของมาทำกับข้าวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เตรียมนี่บางทีก็ลำบากนะครับ จะให้ เพราะว่าถ้า คนอยู่นี่เขาก็เข้าป่าบ่อยนะครับ บางทีหลงป่า เขาหมดเสบียงหมดอะไรนะครับ เวลา คนมาตามหา เขาก็ออกจากบ้านออกจากป่าได้นะครับ เขาก็ จะมีอาการแบบว่ามือนะครับ คล้ายๆเหมือนคนบ้านะครับเวลาออกไปได้นะครับ จะเพ้อนะครับ ก็มี ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคนหนึ่งตอนแต่ก่อนแกยังไม่แก่นะครับแกก็เป็นหนุ่มนี่แหละครับ แกหลงป่านะครับ แกก็ เสบียงก็ไม่มีนะครับแกก็หาขุดมันกินมั่ง พวกมันเทียนมันเสามันอะไรเนี่ยมันเยอะมากครับ ก็ หลังจากขุดมันเสร็จก็ หาน้ำกินผลไม้ก็คือพวกลูกจะบกนะครับ ลูกจะบกเนี่ยกินได้นะครับ เขาอยู่ในป่านานนะครับจนเขากลับบ้านไปเขาก็ไปจับลูกจะบกได้ที่ว่ามันติดกระเป๋าเข้ามานะครับเข้าบ้านมาเขาก็บอกว่าลูกนี้อร่อยลูกนี้อร่อยนะครับพูดเป็นคล้ายๆคำเดียวนะครับ เพ้อไปเลยนะครับ แต่ก็อร่อยจริงครับบางต้นนะครับพวก ลูกจะบก มันจะมีรสหวานเปรี้ยวนิดๆนะครับบางต้น ก็หวานไปเลยนะครับ ต้นไหนอร่อยนี่สัตว์จะเข้าไปกินจน ไม่เหลือครับไม่เหลือแม้กระทั่งเม็ดนะครับ ข้าวเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ป่าแถบนี้น่ากลัวครับ ยังมีอะไรอีกเยอะนะครับ ที่เรายังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับ บางสิ่งบางอย่าง ก็มีคนหายคนแก่นะครับ หายเข้าป่าไป พอตามตัวเจอนะครับแกก็ไปอยู่ริมหน้าผาครับ ผมก็ได้ถามเขาว่า ยายทำไมได้มาอยู่ตรงนี้ ได้กินอะไรไหม เขาบอกเพื่อนเขาพามาครับ เพื่อนสาวของแกนะครับแกก็เป็นหญิง เป็นผู้หญิงนะครับแกก็บอกว่าเพื่อนสาวพามา เพื่อนที่รู้จักกันนะครับสนิทกันนะ หรือแถวบ้านผมเขาเรียกว่าเสี่ยวนะครับ เป็นเสี่ยวกันอย่างเงี้ยนะครับ คือเสี่ยวนี่คือเพื่อนสนิทมากครับ เขาบอกว่า เสี่ยวพามา ก็เวลาเขาหิวนะครับ เพื่อนเขาก็จะเอาน้ำมะพร้าวนะครับ มาให้กินตลอดเวลา ตอนไหนที่แกหิวนะครับเขาก็จะเอาน้ำมะพร้าวมาให้กิน ข้าวก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสกันเลยครับ น่าจะอร่อยแค่กินก็หอมแล้วครับ แล้วชิมมันดูครับ ทำเสร็จแล้วก็ต้องชิมนะครับ เหลือแต่รอข้าวสุกนะครับตอนนี้ ถ้าข้าวสุกแล้วก็ รับประทานได้เลยครับ ผมก็ลืมบอกไปนะครับ ผมกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับทำบนเต็นท์ทำบนข้างบนไม่ได้นะครับพื้นที่มีจำกัดครับเพราะว่า เลนส์กล้องมันซูมไกลนะครับ ผมก็เลยได้มาทำข้างล่างนะครับ ถ่ายข้างบนถ่ายไม่ได้เลยครับ ข้าวเริ่มหอมแล้ว ข้าวเราก็สุกแล้วนะครับแต่ก็ แล้วก็กินข้าวกันเลยครับ ร้อนมาก นะ โอ้ ดูจากไอข้าวนะครับจะรู้ว่าร้อนนะครับ ดื่มให้เจ้าที่ครับก็ เจ้าที่เอ้ยกินน้ำลูกน้ำหลานหลด ผมว่าผมจะทำโป่งเทียมนะครับ แล้วก็ จะไปซุ่มดูสัตว์นะครับที่โป่งเทียมที่ทำไว้นะครับ แต่ตอนนี้ รอเวลารองบก่อนครับ เพราะถ้าเรา ทำโป่งพวกโป่งเทียมโป่งไรแล้วนะครับเราต้องมีเวลา บางวันต้องนั่งเป็นวันเป็นคืนนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะมีเวลาขนาดนั้นไหมนะครับ บางทีนั่ง2 วัน 3 วัน ก็ไม่เห็นนะครับ แต่ก่อนผมเคยเป็นพราน มาก่อนนะครับ หลังจากถูกจับผมก็ เลิกเป็นพรานนะครับเพราะว่า ผมกลัวว่าลูกหลานจะไม่ได้เจอสัตว์ จะคอยได้ไปดูแต่ในสวนสัตว์นะครับ ผมก็เลยหันมาจากล่าสัตว์ก็มาหาถ่ายคลิปแทนนะครับ เพื่อหวังว่า FC ทุกคน จะได้เจอเหมือนผมได้เห็นเหมือนผมนะครับ ร้อนจนเหงื่อไหลเลย ข้าวก็ร้อนด้วยนะครับ ครับรอติดตามชมตอนต่อไปครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เรื่องความหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แบบจนได้ก่อไฟนะครับ เมื่อคืนก็ เสียง พ่อใหญ่หรือว่าช้างนะครับ แกร้องมาใกล้ๆเรานะครับ แต่มาไม่ถึงนะครับ อยู่ห่างๆเราประมาณสัก500 เมตรนี่แหละครับ แต่เสียงแกนี่เหมือนใกล้มากครับ แต่แกไม่ค่อยร้องนะครับ แกแบบมาเงียบๆนะครับ เลยหาตัวไม่เห็นนะครับ เมื่อวานตอนเย็นก็เสียงนกเสียงอะไรไม่ค่อยจะร้องนะครับ แต่ตอนเช้าร้องเยอะมาก นี่ก็เป็นมอสที่ขึ้นตามโขดหินนะครับ หรือก้อนหิน ในลำธารนะครับ ก็มีผีเสื้อมากมายนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมผีเสื้อนะครับ นี่ก็คือผีเสื้อนะครับ แต่ก็น่าจะมีตรงนั้นน่าจะมีแร่ธาตุเยอะนะครับ เขาเลยไป ตอมกินแร่ธาตุนะครับ นี่ก็เป็นลำธารที่ผมเคยมาถ่ายไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายนั้น น้ำก็ยังไหลปลาก็ว่ายขึ้นนะครับ แต่วันนี้นะครับฝนก็ทิ้งช่วงมาหลายวันแล้วครับ น้ำก็แห้งนะครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็คงได้แค่นี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ